ปิดตำนานนางรอง มัดรวม สาม ชุดวีณาปวีณา เฉิดฉายบนเวที Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการเดินทางที่แสนยาวนานมากๆ งานนี้เราก็จะพาไปรับชมกันบ้างดีกว่าว่านางงามสาวคนนี้นำชุดอะไรมาประชันกับสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก่อนที่จะคว้ามงได้สำเร็จ ชุดที่ สาม ชุดประจำชาติ กระสาบสุพรรณหงส์กับเบื้องลึกเบื้องหลังชุดของวีณาในรอบชุดประจำชาติ
วันหงส์ ทรงผู้หอ
ซึ่งกว่าจะเสร็จออกมาได้นั้นไม่ใช่แค่ผลงาน แต่คือหัวใจและความตั้งใจของทุกคนในทีม ทุกเข็มทุกชิ้นผ้า ทุกคำแนะนำ รังสรรค์ชุดนี้ขึ้นมาได้ แม้เพียงเวลาแค่หนึ่งวันในการทำชุดนี้ ชุดที่ สอง ชุดรอบราตรี บอกได้เลยว่าวีณาไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง เธอมาในชุดคลีโอพัตราสีทอง พร้อมกับผมตรง ตามคอนเซ็ปต์นางคลีโอพัตรา ชุดที่ หนึ่ง ชุดรอบ final กับชุดที่พร้อมจะคว้ามง ปิดตำนานนางรองในที่สุดก็สามารถคว้ามงกุฎไปได้สำเร็จ วีณากลายเป็นนางงาม Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า และด่านต่อไปนั่นก็คือเจอกับสาวงามทั่วโลก